เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโลจิสติกติดเมียโดยดองกี้ตอนที่ สิบสาม นะครับเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับตอนคืนแรกกับพี่สิงห์ ตอนนี้ผมกำลังนั่งจ้องหน้าไอ้พี่สิงห์อยู่กลางห้องหรือก็คือส่วนห้องนั่งเล่นนั่นแหละพี่มันยังขำผมอยู่เลยนี่ขนาดผมเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วนะออกมามันยังขำไม่หยุดมันบอกว่าไม่เคยเจอใครทำเรื่องปัญญาอ่อนได้จี้ขนาดนี้แล้วผมจะทำอะไรได้วะนอกจากนั่งหน้าหงิกไปตูดหมาตรงหน้ามันแล้วมองมันขำผมเนี่ย หิวยัง <laughs> เดี๋ยวผมเลี้ยง เออหิวมากอะมากจนจะแดกคนได้ทั้งตัวละ กินผมได้นะไม่เล่นตัวด้วยเอ้า พี่สิงห์มันพูดยิ้มยิ้มและจับชายเสื้อเตรียมจะถอดผมรีบยกมือห้ามและถลึงตาใส่มันไอ้ฉันนี่ก็กวนตีนตลอดเลยพี่มันหัวเราะอีกก่อนจะกระแอมไอเบาๆแล้วพยักหน้าให้ผม ไปสิ ผมจะพาไปกินข้าวหรืออยากออกไปกินข้างนอก ไม่อะกินนี่ละผมกับไอพี่สิงห์ออกจากห้องลงมาที่ร้านอาหารใต้ตึกตอนนี้เริ่มมีคนทยอยกลับมาที่หอกันแล้วเพื่อนร่วมคณะผมก็อยู่ที่นี่กันเยอะเลยส่วนพวกผู้หญิงต้องเดินผ่านตึกที่ผมอยู่ไปทางซ้ายอ่ะถึงจะเจอหอพักเฉพาะผู้หญิง ไอพี่สิงห์มันกระซิบว่ามีฟิตเนสที่หอหญิงด้วยถ้าอยากเล่นต้องเสียค่าเข้าเป็นร้อยอ่ะสู้ไปสมัครที่ฟิตเนสข้างนอกดีกว่าทีเดียวจบ สั่งเลย พี่สิงห์มันบอกเมื่อเรามาถึงร้านอาหารเรียบร้อยมันสั่งกะเพรารวมเผ็ดๆไข่ดาวไม่สุกส่วนผมเอาไข่เจียวหมูสับราดข้าวตอนแรกผมก็งงอ่ะกะเพรารวมคืออะไรพอเห็นแม่ค้าใส่ทั้งหมูไก่กุ้งปลาหมึกหอยเนื้อปลาผมเลยไม่สงสัยอีกต่อไปแม่งรวมจริงๆอ่ะ คืนนี้เป็นคืนแรกที่นอนด้วยกันสินะ พี่มันพูดขึ้นยิ้มๆและเท้าศอกบนโต๊ะมือค้ำคางมองหน้าผม ทำไมจะปล้ำผมเหรอผมทำเป็นสะดิ้งยกแขนกอดตัวเองแน่นพี่มันทำหน้าตายและถอนหายใจ ตอนแรกพี่ก็ว่าจะเล่นแต่พอเห็นหน้าปวดขี้เราแล้วพี่เล่นไม่ลงเลยวะ จุยเถอะ ผมไม่ปากใส่มันพี่สิงห์มันหัวเราะก่อนจะลุกไปเปิดเป๊ปซี่มาให้ผมเพิ่งสังเกตว่าพี่สิงห์กับผมเราจะใช้สรรพนามแทนตัวตามอารมณ์นั้นๆอย่างถ้าผมหงุดหงิดเพราะพี่มันปั่นประสาทผมก็จะใช้พี่มึงเรียกมันใช้กูแทนตัวเองบ้าง ส่วนพี่สิงห์มันใช้ผมตามปกติเวลาวักแต่บางทีมันก็ใช้กูมึงอย่างตอนนั้นว่ามันไม่ได้เล่นๆมันจริงจังแต่พอมาใช้พี่แทนตัวเหมือนกับมันเอือมระอาผมอะสีหน้าอย่างกับพี่ชายเบื่อหน่ายน้องงั้นเลย Thank you พอได้กินเป๊ปซี่ซ่าๆแล้วแบบมีพลังในการใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอ่ะส่วนพี่สิงห์มันกินน้ำแดงทำตัวอย่างกับกุมารเลยวุ้ย ได้แล้วจ้าสิงห์แม่ค้าตะโกนบอกพี่สิงห์เลยลุกไปเอาพร้อมกับของผมด้วยเลยผมมองข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวเหลืองๆราดซอสมะเขือเทศและน้ำลายสอส่วนของพี่มันโคตรจะน่ากินเลยแต่พริกแดงไปอ่ะผมขอผ่านเด้อ ผมกับพี่มันนั่งกินข้าวไปคุยไปตอนกินข้าวพี่มันไม่ได้กวนตีนผมหรอก มันก็คุยเรื่องเรียนน่ะว่าทำไมถึงเลือกลงสาขานี้ลงคณะนี้ไม่สนใจคณะอื่นที่มีสาขาเยอะกว่านี้เหรอจริงๆโลจิสมันก็มีหลายสาขานะแต่ที่มหาลัยนี้เขาเพิ่งเปิดได้สาขาเดียว ผมลงเพราะคณะนี้มันมีคนลงน้อยอ่ะหมายถึงตอนอยู่ช่วงม หกไม่มีใครลงเลยผมเลยลงแถมผมคิดว่ารับน้องมันน่าจะไม่โหดแบบวิศวะที่ไหนได้แม่ง ไม่โหดแต่เจอผีเลยอ่ะ
ปีที่แล้วไม่มีใครเจอ มาเจอปีเราเนี่ยล่ะ
ไอพี่สิงห์เคี้ยวปลาหมึกกรุบกรุบก่อนจะยกแก้วน้ำขึ้นดื่มผมเผลอมองมาแล้วกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ตอนพี่มันกลืนน้ำแล้วลูกกระเดือกขยับขึ้นลงตามจังหวะแม่งเป็นอะไรที่โคตรเซ็กซี่อ่ะผมสะบัดหัวเบาๆแล้วสนใจไข่เจียวหมูสับของตัวเองให้มากกว่าลูกกระเดือกพี่มันแล้วที่นี่มีกิจกรรมอะไรสนุกๆป่ะ
มีสิ ไม่นานก็เข้ากีฬาของมหาลัยแข่งระหว่างคณะ อยากลงแข่งอะไรไหมล่ะ
ไม่อ่ะขออยู่เฉยๆดีกว่า
เป็นสาวข้างสนามบอลให้พี่ปะล่ะ
ผมด่าพี่มันแบบไม่มีเสียงว่าห้องมึงอ่ะพี่มันเลยขำและกินน้ำผมนี่หันหนีแทบไม่ทัน ผมจะมาโดนลูกกระเดือกมันตกไม่ได้ไม่ได้เว้ยไอ้แคทหลังจากอิ่มหนำสำราญพี่สิงห์มันก็จ่ายเงินและพาผมมาที่มินิมาร์ทมินิ <laughs> มินิมาร์ทซะด้วยนะมินิมาร์ทซึ่งอยู่ใต้หอสองตอนเดินมาผมเจอพี่หมีด้วยพี่หมีมองผมกับพี่สิงห์เขม็งเลยถามจริงเหอะที่มาอ้อยกูเนี่ยเพราะพี่สิงห์ปะวะก็พี่โค้กมันบอกว่าสองคนนี้ไม่ค่อยถูกชะตากันเท่าไหร่อ่ะไม่ใช่ว่าพอรู้ว่าไอ้พี่สิงห์มันแกล้งผมเลยคิดว่าพี่มันชอบผมพี่หมีเลยแกล้งเพื่อปั่นประสาทหรอกนะถ้าทำจริงๆผมด่ายกคู่อ่ะ เลี้ยงปะ ผมหันไปถามคนพี่ที่อาสาพามาที่นี่พอพี่มันพยักหน้าผมก็คว้าตะกร้าและเดินไปโซนขนมทันทีพี่มันพยักหน้าแล้วดังนั้นผมจะผลาญให้พี่มันเบาตัวเลย
ระหว่างที่เมียแคทกำลังอยู่ในโลกส่วนตัวที่เรียกว่าขนม สิงห์ก็ก้าวออกจากมินิมาร์ทและเดินไปหาหมีที่ยืนล้วงกระเป๋านิ่งๆอยู่ แต่แค่สบตาพวกเขาก็รู้ว่าทั้งหมีและสิงห์ต้องคุยกัน มึงจีบน้องมัน หมีเอ่ยถามทันทีที่สิงห์หยุดตรงหน้า กูต้องตอบยังไงล่ะ สิงห์ยกยิ้มและพอใจอยู่ไม่น้อยที่อดีตเพื่อนอย่างหมีคิ้วกระตุกได้เพราะเขา หมีมองหน้าสิงห์เงียบๆก่อนเบนสายตาไปที่เมียแคทซึ่งตอนนี้กำลังเลือกขนมใส่ตะกร้าไม่หยุด กูจริงจังกับน้องมันมากกว่าที่มึงคิดอย่าเสอะมาขวางกู เกียร์มีตำหนิไม่เหมาะกับน้องมันวะสิงห์พูดแค่นั้นก็หัวเราะแล้วกลับเข้าไปในมินิมาร์ทเพื่อจ่ายเงินให้กับเมียแคทตัวน้อยที่ชะเง้อหาเขาอยู่
ไปไหนมาพี่มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินนะเว้ยพอพี่มันเดินเข้ามาผมก็โวยทันทีบอกจะจ่ายแต่พอหันมาเจือกหายไปไหนไม่รู้เกือบได้คืนขนมแล้วไหมล่ะ
ทำธุระมา
พี่สิงห์พูดแค่นั้นก็เปิดกระเป๋าตังค์ส่งแบงค์พันให้ผมสอดแขนรอดห่วงถุงก่อนเดินละลาออกจากมินิมาร์ทแค่นี้ก็อยู่ได้หลายวันละไม่ต้องลงมาให้เมื่อยผมกับพี่สิงห์กลับขึ้นมาที่ห้องแล้วแยกย้ายกันไปที่เตียงใครเตียงมัน เออผ้าห่มพี่อะเอาไปดิ
เราใช้ไปเถอะพี่ไม่เป็นไร
เข้าใจว่าหนังหนาแต่มันเป็นของพี่ไงเดี๋ยวผมไปถามพี่เอกเอา
เอาไปพี่มีสองผืน
ว่าแล้วพี่มันก็เปิดตู้หยิบผ้าห่มลายเดียวกันเด้ออกมาผมเลยพยักหน้าแล้ววางถุงขนมลงข้างเตียงก่อนทิ้งตัวลงบนเตียงนุ่มๆ ฮือคิดถึงห้าฟุตลูกรักที่บ้านจังเลยมันกว้างกว่านี้อยากนอนที่กว้างๆเวลาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งสองทุ่มผมกับพี่สิงห์กำลังนั่งดูหนังในห้องนั่งเล่นแต่ส่วนใหญ่พี่มาเล่นโทรศัพท์มากกว่าส่วนผมก็นั่งดูนั่นนี่ไปเรื่อยๆอ่ะโคตรน่าเบื่อเลย พี่มี Netflix ปะต่อลงจอได้ไหมอะผมเบื่อหนังช่อง พี่สิงห์มันเงยหน้าจากจอแล้วพยักหน้า ก่อนลุกไปจัดการให้ผมเองเลย ผมนั่งตบมือแปะๆบนโซฟา ผมเห็นแสงออร่าสาดส่องไปที่พี่มันอย่างกับพระเจ้า ใช่ พี่มันคือพระเจ้าของผม พอต่อ Netflix เข้าจอทีวีขนาด สี่สิบสอง นิ้ว แล้วมันก็ส่งรีโมทมาให้ก่อนแบมือตรงหน้าผม อะไรอะ
เอาโทรศัพท์มาหน่อย พี่จะยืมเล่นเกม
ในห้องบนเตียงอะพอพี่มันเข้าไปเอาผมก็เลือกหนังเลยจ้า โอ้โห คือโคตรใช่อ่ะ นอนดู Netflix ในหอ มือขวาถือรีโมท มือซ้ายจกขนม ถ้าอยู่บ้านผมไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแบบนี้เลยนะ พี่สิงห์มันนั่งลงข้างผมที่เดิม แล้วแตะหน้าจอโทรศัพท์ผมรัวๆ มันเล่นเกมหรือมันจะพังโทรศัพท์ผมอะผมเลิกสนใจและเลือกหนังผีมาดู ผมไม่กลัวหรอกผี เจอของจริงก็เจอมาแล้วอะก็อีกแค่หนังจะกลัวอะไร ยี่สิบนาทีต่อมา
จะเบียดพี่ทำไมเนี่ยเมีย
แอร์มันแรงเลยหนาวไง จริงๆ คือกูกลัวผี แต่ผมไม่บอกหรอกเดี๋ยวพี่มันล้อ ไอพี่สิงห์มองหน้าผมเอือมๆก่อนหันมองจอ อย่าสิ เดี๋ยวก็รู้ว่าว่าผมเป็นอะไร
<laughs> ดูหนังผีแต่กลัวผีเนี่ยนะ
เขาไม่ได้เรียกกลัว เขาเรียกว่าอินกับหนัง พี่มันส่ายหัวเอือมๆปนขำๆก่อนส่งโทรศัพท์ให้ผม
พี่เข้า Netflix ให้แล้ว เอาไว้ดูเวลาพี่ไม่อยู่แล้วกัน และอย่านอนดึกสามทุ่มครึ่งก็อาบน้ำนอนได้แล้ว
เป็นพ่อเหรอสั่งจัง
เออพ่อ
พ่อทูลหัว อย่ามาเล่นมุกดึกดำบรรพ์นะมึง กูดักทันนะ
พ่อของลูกเราอะ
กูท้องไม่ได้ป่ะพี่มึง
ลูกอสุจิอะพี่ยังพูดไม่จบ
มันหัวเราะและเดินหนีเข้าห้องนอนไป ผมด่ามันตามหลังก่อนหันกลับมองจอ ไม่ต้องมาหงมาแห่หรอก กูหมดอารมณ์กลัวมึงละ พอถึงเวลาที่ต้องนอนผมก็ปิดทีวีเอาโทรศัพท์ไปคืนพี่มัน แต่ตอนไปที่เตียงพี่มัน ผมแทบลมจับอะพี่มันนอนเอาผ้าปิดหน้าโชว์หุ่นแซ่บๆที่โคตรจะ perfect ส่วนช่วงล่างมีผ้าห่มปิดอยู่ พี่สิงห์ ผมเอาโทรศัพท์มาคืนน่ะ พี่มันขยับตัวเล็กน้อยแล้วดึงผ้าที่ปิดหน้าออก มันลุกขึ้นนั่งแล้วยี่หัวเบาๆก่อนรับโทรศัพท์ไป พี่อ่อยผมเหรอ เดี๋ยวผมปล้ำเด้อ ผมแกล้งพูดแย่ พี่มันเงยหน้ามองผมและเอนตัวลงนอนสองมือหนุนหัว ริมฝีปากกระตุกยิ้ม
รออะไรล่ะ ปล้ำพี่เลยสิ
ผมเบ้ปากก่อนเดินไปที่เตียง
เมีย
อะไร
คืนแรกที่นอนกับพี่ อยากนอนไหน
ผมหันมองพี่มันงงๆ
อยากนอนสามฟุตหรือนอนสามศอก
อะไรสามศอก
อกพี่เนี่ยถึงจะแข็งแต่อบอุ่น
เฮ้ย ได้ว่ะได้ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเสียตัว
เสียตัวกับพี่ไม่มีวันเสียใจ เสียแค่ไข่สองใบพอ
ผมขมวดคิ้วมองหน้าพี่มัน พี่มันคงเห็นคำว่าโง่อยู่บนหน้าผมอ่ะ มันเลยกลั้นขำและลากสายตาลงมาเรื่อยๆ ก่อนอยู่ที่เป้ากางเกงผม ผมกระโดดปิดเป้าและถือลึงตาใส่พี่มัน ไอพี่เชี่ย ไอเว้ง ไอทึด <laughs> ผมรีบเข้าไปอาบน้ำและปิดไฟนอนไอ้ซึดแค่คืนแรกที่นอนกับพี่มันผมก็ประสาทเสียละ นี่ถ้านอนต่อไปทุกๆคืนผมไม่เข้าหลังคาแดงเลยเหรอเฮะกวนตีน ตอนเข็มกลัดกับเกียร์
วันจันทร์เวลาหกนาฬิกาสิบนาที
เช้าวันใหม่ของสัปดาห์ใหม่เริ่มแล้วและผมกำลังนั่งหาวอดวอดอยู่บนเตียงขณะรอพี่มันอาบน้ำมันเข้าไปอาบตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วอะและเพราะตีห้าครึ่งที่มันตื่นผมเลยต้องตื่นด้วยไงผมมีเรียนตอนเก้าโมงแต่ต้องมาตื่นเพราะพี่มันคนเดียวเลยผมจะนอนต่อก็นอนไม่หลับเสียงกอกกอกแกกๆดังอยู่ตลอดเวลา ประตูห้องน้ำเปิดออกพร้อมกับร่างกายกำยำของไอพี่สิงห์เดินออกมาผมสีดำเปียกโซกจนชนิดที่ว่าน้ำหยดติ๋งๆเลยท่อนบนมันเปลือยเปล่าให้หยดน้ำเกาะบางหยดไหลตามร่องกล้ามร่องซิกแพคช่วงล่างถูกปิดด้วยผ้าเช็ดตัวสีขาวที่พันแบบจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่เห็นวีเชฟที่ลงไปภายใต้ผ้าเช็ดตัวหุ่นที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝัน
มองขนาดนี้จับพี่ทำผัวเลยก็ได้นะ
ชัดมันหัวเราะแล้วก็เดินเข้ามาโยกหัวผมเล่นก่อนจะกลับไปแต่งตัวผมเลยเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำบ้างห้องน้ำของหอมันสะอาดมากและมีขนาดพอดีพอดีมีผ้าม่านกั้นระหว่างฝั่งอาบน้ำกับฝั่งทำธุระคือมันดีจริงๆอ่ะโคตรของความคุ้มไม่ต้องจ่ายค่าหอจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟพอผมอาบน้ำแค่สิบกว่านาทีก็รีบออกมาแต่งตัวแต่พอเปิดตู้เอาเสื้อนักศึกษาออกมาผมถึงกับสตันมันยับอ่ะ พี่สิงห์ที่หอมีร้านซักรีดอะไรป่ะผมลืมรีดเสื้อ
ไม่มีครับ มันต้องออกไปหน้าหอเลย เอาของพี่ไปใส่ก่อนไหม
โหขนาดตัวพี่ใหญ่กว่าผมป่ะถ้าผมใส่มีหวังโดนขำทั้งวันน่ะผมถอนหายใจเซ็งๆและจำใจใส่เสื้อของตัวเองแต่ว่าพี่สิงห์มันเดินมาหาผมเพราะกับเสื้อนักศึกษาที่รีดแล้วในมือพี่มันใช้สายตาดุๆอย่างตอนรับน้องมองผมผมเลยต้องจำใจถอดเสื้อของตัวเองออกแล้ววางลงบนเตียงก่อนรับเสื้อพี่มันมาใส่ หูยตัวโคตรใหญ่เลยเนี่ย
ยื่นแขนมาครับ
พอผมติดกระดุมเสร็จพี่มันก็สั่งผมเลยยกแขนให้มันมือหนาทั้งสองข้างจับแขนเสื้อที่เลยมือผมไปก่อนพับมันเข้ามาเรื่อยๆจนถึงข้อมือก่อนพับอีกข้างให้
ไว้พี่เลิกเรียนพี่จะเอาเสื้อไปรีดให้
พี่สิงห์บอกแล้วเอาเนคไทที่วางอยู่มาผูกให้ผมเรียบร้อยจัดคอเสื้อให้เข้าที่เช็ดผมให้อีกทำขนาดนี้เป็นผัวกูเลยเถอะพี่มึงคือดูแลผมดีกว่าแม่อีกอะแม่ยังปล่อยให้ผมแต่งตัวเองแต่พี่ไม่ได้สละเสื้อให้ยืมตัวนึงพับแขนเสื้อให้ผูกเนคไทให้จัดคอเสื้อให้เซ็ตผมให้อีก นี่ถ้าจับผมใส่กางเกงได้พี่มันทำไปแล้ว ขอบคุณครับแล้วพี่มีเสื้อเหรอ
เยอะ
พี่สิงห์ยิ้มและกลับไปแต่งตัวให้ตัวเองบ้างผมเลยสวมกางเกงใส่ถุงเท้าแล้วเอาผ้าเช็ดตัวไปพาดไว้ที่ราวตรงระเบียงพอมองจากตรงนี้เห็นหอหญิงด้วยแฮะไว้ซื้อกล้องส่องทางไกลมาดีกว่า <laughs> พอกลับเข้ามาในห้องหลังตากผ้าเช็ดตัวผมเหมือนเห็นออร่าพุ่งจากตัวพี่มันน่ะพี่สิงห์ใส่ชุดนักศึกษาเรียบร้อยแล้วเซ็ตผมแล้วด้วยเหลือแค่เนคไทที่พี่มันพาดบ่าไว้
มีเรียนกี่โมง
เก้าอ่ะแล้วพี่ล่ะ
แปดโมงครึ่ง เข็มกลัดไปไหน
พี่มันขมวดคิ้วที่ไม่เห็นเข็มกลัดผมได้ไปเปิดลิ้นชักที่โต๊ะหัวเตียงก่อนหยิบให้มันดู พี่สิงห์ก้าวยาวๆมาหาผมก่อนแย่งไปและติดให้ผมเอง ผมขมวดคิ้วและมองอย่างไม่เข้าใจแต่ไม่ได้พูดออกไปเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วของพี่ล่ะ ผมถามบ้าง ก็นี่เป็นเข็มกลัดของพี่เขาอ่ะเขาแกะให้ผมตอนไปส่งที่บ้าน ผมก็เลยอยากรู้ไงว่า พอให้ผมแล้วเขาใช้อันไหน
ไม่มี แต่พี่ปีสามแล้วช่างมันเถอะ
เฮ้ย จะบ้าเหรอ ถึงปีสามก็ต้องติดป่ะ
มันก็เหมือนกับเกียร์วิศวะ
ยังไงอะ
ถ้าวิศวะคือเกียร์แทนใจ ให้เกียร์เหมือนให้ใจ ของโลจิสก็คงเป็น เข็มกลัด แต่มันต่างกันตรงที่เข็มกลัด แทนชีวิต ฝากชีวิตพี่ด้วยแหละครับเมียแคท
มือหนาขยี้หัวผมจนผมยุ่ง และจัดให้เหมือนเดิมก่อนเดินออกไป ผมมองตามพี่มันก่อนจับเนคไทขึ้นเล็กน้อย แล้วก็มองเข็มกลัดแปดเหลี่ยมสีเงินที่พี่มันติดให้ เข็มกลัดมันจะไปแทนชีวิตได้ยังไง แล้วมันใช่เหรอวะ หรือพี่มันพูดให้ดูดีไม่แพ้เกียร์วิศวะ เนี่ยมาทำให้คนหล่อเครียดอีกละ ผมถอนหายใจยาวๆ ก่อนหันไปคว้ากระเป๋ามาสะพาย หยิบกุญแจห้องกับโทรศัพท์แล้วค่อยออกไป ส่วนพี่มันไปก่อนแล้วเพราะมีเรียนแปดโมงครึ่ง พี่สิงห์มันออกทางหน้าหอเพราะมันมีรถ ส่วนผมเดินทะลุหลังหอเอ้า และแน่นอนว่าแม่งผ่านหอวิศวะ ขอละพี่หมียังมีเรียนเช้าเลย แต่เหมือนพระเจ้าจะเกลียดขี้หน้าผม เพราะตอนนี้พี่หมียืนอยู่ทางออกพอดีเดะเลย พอพี่แกเห็นผมก็พาหุ่นหมีของแกเดินมาหาผมพร้อมรอยยิ้มเจ้าชายเจ้าชาย สวัสดีพี่หมี มีเรียนเช้าเหรอ ผมทักพี่หมียิ้มยิ้มแล้วทำตัวปกติ จริงๆก็ไม่มีอะไรอ่ะ แต่วันอาทิตย์ที่ไปมินิมาร์ทแล้วเจอพี่แก ผมไม่ได้ทักกันดิ แล้วเดินไปกับพี่สิงห์อีก เนี่ยทำไมผมต้องรู้สึกเหมือนตัวเองแรดวะ หาเอ้ยทั้งที่ผมไม่ได้คิดอะไรกับพวกพี่เขาอะ
เปล่าพี่มารอเมียครับ
จ้าแคทก็ได้ปะทำไมต้องเมีย มีอะไรหรือเปล่าพี่ พี่หมีค่อยๆหุบยิ้มลงและถอนหายใจ ก่อนสีหน้าของเขาจะจริงจังจนผมแอบใจหาย ผมไม่ใช่เด็กคณะวิศวะนะ ไม่ต้องมาวากใส่ พี่หมีเดินเข้ามาใกล้ผมมากขึ้น สองมือยกขึ้นไปท้ายทอยก่อนจะขยุกขยิกทำอะไรบางอย่างสร้อยเกียร์ก็หลุดออกก่อนที่มันจะลอยวืดมาแปะบนคอผม พี่หมีสวมสร้อยเกียร์ให้ผมก่อนผละออก ผมนิ่งเพราะตกใจและไม่กล้าอ้าปากพูดว่า เอากลับไปเถอะครับ เพราะตอนนี้หน้าพี่เขาดูเศร้าๆอ่ะ
พี่ไม่รู้ว่าเกียร์ที่มีตำหนิอันนี้จะมีค่าเท่ากับเข็มกลัดโลจิสหรือเปล่า แต่พี่อยากให้เรารู้ว่าพี่ชอบเราจริงๆ พี่จริงจังกับเรามากกว่าไอ้สิงห์ ไม่ต้องยอมรับพี่ตอนนี้หรอกครับ แต่พี่ขอฝากเกียร์ไว้ที่เราก่อน
แต่
สิงห์มันคงบอกเรื่องเกียร์วิศวะไปแล้ว เกียร์แทนใจให้เกียร์เหมือนให้ใจ
อ่าครับ
แล้วพี่จะเก็บมันไว้ทำไม ถ้าใจพี่อยู่กับเรานานแล้ว
พี่หมียิ้มเจ้าชายส่งท้ายก่อนจะหันหลังเดินกลับไปหาเพื่อนๆที่ตึก แล้วพากันขึ้นเรียน ผมยกมือขึ้นถึงหัวตัวเองแรงๆ แล้วเดินไปที่ตึกโลจิส หาเอ้ยทำเหมือนกูนี่สวยมาก น่ารักเวอร์ บอบบางจัด ผมงงอะแล้วก็ไม่เข้าใจมากๆด้วยว่าพี่มันทำแบบนี้ทำไม คือผมอยู่คนละคณะกับพี่มัน ไม่เคยคุย ไม่เคยเจอ เพิ่งเจอครั้งนั้นที่ไปโรงอาหารวิศวะอะไม่รู้ใส่ผมแบบคอมโบ มาอ้อยมาหยอดแบบไม่มีกั๊ก ผมไม่ได้รังเกียจนะ ผมเคารพความรักของเพศเดียวกันด้วยซ้ำ แล้วถ้าผมคลิกกับพี่เขาผมก็เอาอะแต่นี่คือไม่เลย มาแบบงงๆ มารุกแบบเว่อเวอโอ้ยไม่เรียนแม่งละ ผมไม่ได้ขึ้นตึกไปเรียน แต่นั่งหายใจทิ้งอยู่ที่ม้าหินอ่อนใต้ตึกแทน
อ้าวเมียน้อยมาทำอะไรตรงนี้
ไอพี่เพ่ยที่ลงจากตึกมาเดินถลายยิ้มมาหาผมก่อนที่พี่อิกกับพี่แฮมจะตามมาส่วนพี่สิงห์ไม่อยู่และอะไรคือเมียน้อยเรียกกูแคทน้อยกูไม่เคืองมึงหรอก เครียดอะพี่ ผมบอกแล้วฟุบหน้ากับโต๊ะถอนหายใจแรงๆให้พวกพี่ไม่ได้ยินว่าผมเครียดจริง
เรื่องอะไร
คราวนี้ผมมองหน้าคนถามคนพูดคือพี่อิกส่วนพี่แฮมนั่งมองหน้าผมอยู่ ก็ เออพี่ผมถามหน่อยว่าเข็มกลัดของโลจิสมันมีความหมายยังไงมีค่ามากพอๆกับเกียร์ของวิศวะเหรอครับผมเกยคางบนกระเป๋าแล้วไล่สายตามองพวกพี่ๆพี่แฮมกับพี่อิกเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแล้วพยักหน้าก่อนพี่อิกจะเป็นคนเล่าส่วนพี่ไพ่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไป
มันมีค่าเท่ากับชีวิตของคณะโลจิสมหาลัยอื่นอาจจะไม่เป็นแบบนี้แต่ที่นี่ไม่ใช่ เมื่อก่อนช่วงที่คณะนี้เปิดใหม่ๆพวกรุ่นพี่ที่เข้าเรียนต่างประชาสัมพันธ์ให้คณะต่างๆนานารวมถึงส่งคำร้องกับผู้บริหารให้คณะโลจิสมีของแทนใจเหมือนกับเกียร์วิศวะแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นรุ่นพี่รุ่นบุกเบิกต่างทำทุกวิถีทางเพื่อให้คณะเรามีของแทนใจเหมือนกับวิศวะ เพราะเหตุนี้เลยเกิดความบาดหมางระหว่างสองคณะด้วยกันวิศวะว่าโลจิสเลียนแบบแต่จริงๆเราแค่อยากมีของแทนใจให้น้องๆบ้างหลายๆคนเลือกลงวิศวะเพียงเพราะชอบเสื้อช็อปกับเกียร์โดยคิดว่าสวมช็อปเลอะเท่มีเกียร์เลอะเท่ในทางกลับกันทางโลจิสที่เป็นคณะเดียวที่คนลงเรียนน้อยที่สุดเพราะมันไม่มีอะไรให้จดจำแต่ความสำคัญของคณะมันก็มากพอๆกับวิศวะพอกับทุกๆคณะ พวกรุ่นพี่ไม่มีใครยอมแพ้และต่อสู้กับทางผู้บริหารมหาลัยจนได้รับการยอมรับและได้เข็มกลัดแปดเหลี่ยมมาในที่สุด ที่เป็นแปดเหลี่ยมเพราะในแต่ละเหลี่ยมต่างเป็นตัวแทนของความลำบากที่รุ่นพี่ได้เผชิญ เหลี่ยมที่หนึ่งคือความอดทนอดทนต่อสิ่งต่างๆที่ประดังเข้ามาจากคณะอื่นหรือผู้บริหารแม้แต่ตัวเองเหลี่ยมที่สองคือความพยายาม พยายามหาหนทางเพื่อคณะต่อสู้เพื่อคณะที่รักให้เป็นที่ยอมรับเหลี่ยมที่สามคือบาดแผลบาดแผลจากสิ่งรอบข้างแต่บาดแผลที่เจ็บที่สุดคือบาดแผลจากตัวเองที่หมดความเชื่อมั่น เหลี่ยมที่สี่คือความผิดหวัง ความผิดหวังที่ไม่มองรอบข้างจนทำให้คนในคณะได้รับบาดแผลไปด้วยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเหลี่ยมที่ห้าคือความเกลียดชังที่เราได้รับจากวิศวะ เหลี่ยมที่หกคือคำดูถูกของคณะอื่นๆและครูอาจารย์ที่พูดให้ทุกครั้งเวลาเห็นเราดิ้นรนเหลี่ยมที่เจ็ดคือสำเร็จของคณะที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริหารและคณะอาจารย์รวมถึงคณะอื่นๆยกเว้นวิศวะและเหลี่ยมสุดท้าย เหลี่ยมที่แปดคือความรักของรุ่นพี่และรุ่นน้องรวมถึงความรักที่มีต่อคณะ
พี่อีกไม่ได้พูดเหลี่ยมที่แปดแต่เป็นพี่สิงห์ที่พูดมันพร้อมกับนั่งลงข้างผมพี่สิงห์วางแก้วโกโก้ลงตรงหน้าผมและส่งกาแฟกระป๋องให้กับพวกพี่
ส่วนใบพัดตรงกลางที่มีสามใบคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้แปดเหลี่ยมของคณะรวมเป็นหนึ่งหรือที่เรียกกันว่าชีวิตของคณะโลจิสเข็มกลัดที่กว่าจะได้มาแทบแลกชีวิตของพวกรุ่นพี่ มันถึงได้สำคัญและมีค่าพอๆกับเกียร์วิศวะแล้วการที่พี่ให้เข็มกลัดกับเราคงพอเข้าใจแล้วใช่ไหม
ผมพยักหน้าเข้าใจก่อนดูดโกโก้ที่ได้มาฟรีๆ แล้วแบบนี้ผมจะให้พี่สิงห์มันเห็นเกียร์ได้เหรอวะ แต่เอ๊ะ ผมกับพี่สิงห์ไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ ทำไมผมต้องสนด้วยอ่ะ นั่นสิ สนทำไม แต่ถ้าถามผมว่าเข็มกลัดกับเกียร์อันไหนสำคัญ ผมตอบได้เต็มปากว่าเข็มกลัด ก็เพราะผมเป็นเด็กโลจิสนี่นะ
เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สิบสี่ นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนหน้าจะเวนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เจอกันครับ